ดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็มาบ้านสวนยูฟ่านายูโรครับมาเก็บผลผลิตดอกแคครับ ดอกแคบ้านสวนยูฟ่าครับผม เพื่อนๆวันนี้เสนพามาเที่ยวสวนเก็บทุกมือแล้วครับผม <laughs> นี่คือ บ้านสวนยูฟ่านายูโรบ้านสังแปนตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร แต่มาเก็บผลผลิตดอกแคที่ปลูกไว้ครับในสวน นี่คือบ้านสวนครับวิถีชีวิตของชาวบ้านสังแปนหรือชาวสกลนคร ถิ่นอีสานครับ อยู่กับหน้ากับบ้าน ประมาณนี้ครับกับเบิ้งน้ำกันครับผมเพื่อนๆนี่คือ ดอกแคครับผม ดอกแคมือนี่เก็บได้คู่หนึงแล้วครับยังอีก หลายต้นครับ โอ้เก็บได้3ต้นนี่ครับผม3ต้น ยังอีกเป็น10ครับเป็น10ต้นครับ ต้นดกต้นบ่ดกแล้วครับต้นเพิ่นให้ ผลผลิตหลายก็ โอเคครับ นี่ก็คือกระคู่หนึ่งครับคู่ดำ เฮ็ดหยังบ่ได้ครับต้องใส่ถุงเข้าบ้าน จูถุงไว้ครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือดอกแคผลผลิตของบ้านสวนยูฟ่าครับ วิถีชาวบ้านครับ ปลูกหลายก็ได้เป็นสินค้าครับปลูกหน่อยก็ได้กินได้ทานประมาณนี้ครับ นี่เป็นวิถีชีวิตของ ชาวสกลนครครับ บ้านสังแปนอำเภอสว่างแดนดินเฮานี่แหละครับผม นี่ครับ <laughs> มีผลผลิต ยังได้ เก็บอีกครับเก็บอีกเพราะว่ายังบ่เบิด เอาจนสวยพุ่นละครับเพื่อนๆมื้อนี้เป็นกำลังใจอยู่น้ำกันเด้อพี่น้อง ครับอยู่น้ำกัน <laughs> นี่ก็คือ การทำไร่ทำนาทำนากับทำนาปีพี่น้องเอ้ยทำนาปีบ่ได้ เฮ็ด สองเทียสามเทีย เฮ็ดเทียเดียวครับปีหนึ่ง เริ่ม พฤษภาเฮาก็ ไถหว่านแล้วครับ ตั้งแต่ปลาย เดือนเมษาเฮา ก็กู้แล้วแล้วก็งอกแล้วก็มีของพ่อใหญ่เสนก็งอกขึ้นมาหลายแล้วครับได้เกือบ3 อาทิตย์แล้ว พอดีฝนมาครับ หว่าน พอดีเหมาะ <laughs> ฟ้าฝนเป็นสร้างครับเห็นหน้า หว่านแล้วฝนบ่มากก็มีปัญหาคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็ขอฝาก พี่น้องเพื่อนๆนี่เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อใหญ่เสนแหน่เพราะว่าเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆก็สิมีกำลังใจเฮ็ด คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำหัวน้ำสวนน้ำทงน้ำนา ไปหลายหม่องครับผมก็ไปนำครูบาอาจารย์ ตามวัดว่าอาราม ก็สิได้เห็นหลายๆหลายๆอย่างครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้ก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ